นิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกกับลิง
ในการประชุมครั้งใหญ่ของบรรดาสรรพสัตว์เพื่อเฟ้นหาผู้ปกครองคนใหม่ เจ้าลิงถูกร้องขอให้ออกมาเต้น มันทำได้ดีอย่างยอดเยี่ยมด้วยลีลาที่เป็นตลก คับขัน และใบหน้าที่ล้อเลียนเป็นพันหน้า จนพวกสัตว์ทั้งหลายพร้อมใจกันกระทืบเท้าด้วยความฮึกเหิม และต่างก็เลือกให้มันเป็นพระราชา ส่วนเจ้าหมาจิ้งจอกไม่ได้ลงคะแนนให้เจ้าลิง และรู้สึกสมเพชสัตว์ทั้งหลายมากที่เลือกผู้นำไม่เหมาะสม วันหนึ่งมันพบกับกับดักซึ่งมีเนื้อชิ้นย่อมๆอยู่ในนั้น มันจึงรีบวิ่งไปหาพระราชาลิงและบอกว่าพบสมบัติอันล้ำค่า ซึ่งมันไม่อาจจะแตะต้อง เพราะสมบัติเป็นสิทธิของราชาลิงผู้สูงส่งเท่านั้น เจ้าลิงโลภมากตามหมาจิ้งจอกไปยังกับดัก ทันทีที่เห็นชิ้นเนื้อ มันก็ตรงเข้าไปคว้ามาทันที เพียงเพื่อพบว่าตัวมันติดกับดักอย่างแน่นหนาเสียแล้ว เจ้าหมาจิ้งจอกลุกขึ้นพลางหัวเราะลั่น เจ้าแสร้งเป็นพระราชาของพวกเขา แค่ดูแลตัวเองยังไม่ได้เลย ไม่นานหลังจากนั้น การเลือกตั้งใหม่ในหมู่สัตว์ทั้งหลายก็ถูกจัดขึ้นอีกครั้ง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ปกครองที่แท้จริงพิสูจน์ตัวเองได้ด้วยคุณสมบัติของเขา ผู้ปกครองหมู่คณะ ถึงจะมีกำลังอำนาจ แต่ถ้าเป็นคนโง่เขลาก็เอาดีไม่ได้ ผู้ปกครองหมู่คณะ ถ้าเป็นคนฉลาดและมีกำลังจึงจะได้ผลดี